สวัสดีครับคลิปนี้เฮาพาลูกค้ามาลอง นะครับ ลอง ไถนะครับ เป็นจังได นี่เห็นว่าใหญ่
ข้างไงเห็นว่ามันเลิกนี่
ไถกบมันต้องไถกบเขา
บ่แม่นอันนี้ เวลาเมื่อวานเขามันตีดิน
งานเฮาเป็นสี่บ่ถึงงานมันบ่โกกองงาน
นั่นล่ะมันบ่กบ
มันไถแหวกออกเลย
ไถแหวกออกแห้งเป็นแห้งเลิก
เออ
ไถหน้าก็ต้องมึงตัวครับ แต่มัน
เบิ่งจังได๋แล้วมันว่ามาเอาเงินต่อไป
กลางมันเป็นหลุมก็ต้องไถกบเขากบเขา
บ่ให้ใช้อันนี้ เคลียร์ลูกเคลียร์ลูกก็บ่เคลียร์ โอ้ตัวนี้ไถขึ้นให้มันตัดเสมอ ตัดแบบแล้วก็ไถกบมาเลยเลย ไถกลางมันก็ดี
เครื่องมันหลายสบาย
เขาไม่ให้สูด เขาไม่ให้สูด
เครื่องมันสบายออก
วัดแค่กันตามมัน
เดี๋ยวมาเบิ่งร่องสองครับ
เอาไปลองดู อย่าเรียนรู้ผู้เพิ่นเอาเกียร์ 2 โลก็พอ
มันต้อง
พอไป
ขี่มามันน่ะอยู่ไหนนี่ต้อม ขี่มามันต้องดึงถอยหลังมาอีก เอ้ย
เนี่ยมัน
แต่สู่ดินแข็ง สู่ดิน ใส่ได้หมดทุกหูนะครับตัวนี้
ต้องปรับ
ลอง
ถึงจังหน่อย
เดี๋ยวให้ลูกค้าลองไป
เอา2 โลก็พอ บอกเกียร์เป็นไง บอกเป็นเกียร์เป็นไง
เวลามันขุดแล้วก็ยกหางขึ้นเด้อให้มันแรงออกเลย
พอไปจังซี่
ตั้งขี้เมาไหม
โอ้
บ่ได้
หน้าผู้อื่นจ่อยไถบ่เข้า
ตั้งขี้เมาไหม
หน้านี่ไถเขา
ต้องทบมาหลังนี่
รับรองเลยว่า
แต่ก็ถือว่าไถงามอยู่ครับแต่ขี้เมาบ่ทันได้ ตั้งขี้เมาบ่ทันได้
เมาบ่ทันแต่งบ่ทันถือ มันเป็นน้ำเฟืองบ่ เนี่ยไปจอดอย่างเงี้ยบนยกผ่านไปเลยไปส้นกระแทก
ยกแลนออกมาแล้ว
กะว่าสิสุดเนี่ยยกผ่านขึ้นแลนอ้อมไปเลย
เราเป็นรถเร็วเด้อ
คนเคยขับรถแล้ว
บ่เคยนี่แหล้วบ่มีส่ง
คนเคยขับรถแล้ว
แม่นบ่
นะครับรุ่นใด
ครับทุกรุ่น
ขับรถตอนนี้47เด้
เนาะ
ของลูกหลานเพิ่น
อ๋อ
หัดขับซื่อๆดอก
มันบ่ได้บายด้นเนาะ ได้ลองใหม่
เพิ่นสิไปเฮ็ดนาเพิ่นนี่ให้เพิ่นอันนี้
เดี๋ยวตั้งขี้เมาไหม
ทางใหม่
คอยเฮ็ดคอยหยังก็เป็นดอก ของมื้อนี้ บ่แม่นสิเป็นมื้อนี้มื้อเดียว
ไถเขาแน่แท้แน่นอนครับจะเป็น50นี่
เอ้ยไถเขาอยู่แต่ว่า 50ว่าไถเขา
เขา
รุ่น47บ่เข้า แห้งก็บ่ถึงอีก
ขนาดดินแกนๆนะพี่น้อง บ่ต้องห่วง แจ่มเลย
หน้านี่บ่แกนดอก ตัวอายุว่าเขาขึ้นเหยียบหัวลง นั่นจะขึ้นล้อไปเลย ขึ้นล้อมันจะใช่ ถ้าขึ้นล้อขึ้น
มันเป็นหูเลยมันก็
ริม มัน
เรา
บ่ขาด
ต้องอยู่ริมล้อ
บ่เบียด
มันต้องอยู่เหยียบริมขึ้นเลย ล้อเลย
แม่น แม่น
อย่าปิ้น เอาปิ้นมันสิห้าม
ไม่บอกว่า
ปรับขี้เมาปรับขี้เมาไป
เดี๋ยวสั่งไม้ก่อน
ตั้งขี้เมาไหม สุดยอดอีหลีครับพี่น้อง หัดไทย บ่เกิน
เอาไปอีกเอาอีก ทางที่ไม่ไว้
5 นาทีนะครับ
อีกอีก ก็ วางลงก่อนเดี๋ยวสั่งที่มาก่อน วางลงได้
เอาตั้งขี้เมาก่อนไม่ก่อนพี่น้อง
น้ำมันลอยบ่จังดับ
เวลาครับ รอหนามันเบียดทั้งคนเนี่ย
เหยียบคู่คุณเหยียบไม่เหยียบที่เหยียบ
ก็หลอดหนามันลงเลย
ต้องลองเลย ดึงถอยหลังอีกตัวนี้
บ่มา
ตัวนี้ต้องปรับตรงเมืองเอาเลย แต่มันคัดถ่ายแล้วมันขี้เมามัน บกลงหลองมันงัดดินก็ต้อง
งัดไปทางไหน
ดึงถอยหลังถอยหลัง
ไปหลังบ่ แม่นบ่
เออ
ตัวนี้ตัวสำคัญนะตัวขาหายเนาะ
แมน
ต้องตั้งให้ได้เลย
สำคัญที่ดี
ตั้งแล้วแล้วเนาะ
เที่ยวนี้ก็แล้ว มึงไปเรื่อย
บ่ได้ก็ตั้งไม่ก่อน
เอาตั้งขี้เมาไว้ก่อน ไว้ก่อนเด้อพี่น้อง สิเป็นจังไดมาคอยมาเบิ่งกันอีกคลิปหน้าครับสำหรับ
ท่านมา ท่านได้ถอนอยู่
ทีนี้
ถอนบ่ลื่นดอกเบี้ยว่านี่ถอน40คะแนนจัก30 บาท
เดี๋ยวให้ตั้งขี้เมาให้ลูกค้าก่อนนะครับ เอาไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อน สวัสดีครับ
คือถอยหลังดึงมาทางพี่แม่นบ่แม่นครับ